เรียนคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน ข้าพเจ้านายคุ้มเกล้า แสงคำหมี ครูกศน.ตำบลเกวียนหัก ขออนุญาตนำเสนอสรุปการประเมินผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการ ครั้งที่สอง หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้านายคุ้มเกล้า แสงคำหมี เกิดวันที่ สาม สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม อายุ สามสิบสี่ ปี จบการศึกษา ปริญญาครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ประสบการณ์การทำงาน เป็นครูกศน.ตำบลเกวียนหัก ระยะเวลา หก ปี และมีพื้นที่รับผิดชอบของตำบลเกวียนหัก จำนวน สิบ หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่หนึ่ง บ้านตะปอนใหญ่ หมู่ที่สอง บ้านคานลูด หมู่ที่สาม บ้านคานลูด หมู่ที่สี่ บ้านคานลูด หมู่ที่ห้า บ้านเกวียนหัก หมู่ที่หก บ้านเกวียนหัก หมู่ที่เจ็ด บ้านเกวียนหัก หมู่ที่แปด บ้านน้ำฉู หมู่ที่เก้า บ้านแถวคลอง และหมู่ที่สิบ บ้านหัวอ่าง ตัวชี้วัดที่หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ข้อมูลสถานที่ตั้งกศน.ตำบล กศน.ตำบลเกวียนหัก ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่สอง บ้านคานลูด ตำบลเกวียนหัก อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี และมีข้อมูลอื่นๆครบทั้ง สิบสอง รายการ ตัวชี้วัดที่สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล ตัวชี้วัดที่สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน หนึ่ง มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบ ทั้งสิ้น สามสิบเก้า คน แบ่งเป็นระดับประถมศึกษา สาม คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สิบสี่ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ยี่สิบสอง คน รวมทั้งสิ้น สามสิบเก้า คน สาม มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย โดยการจัดทำบันทึกรายงานผลการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล สี่ มีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายสัปดาห์ โดยมีการจัดทำบันทึกหลังการสอน ห้า มีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียน ทั้งระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย หก นักศึกษาไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบ เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไป มีการจัดทำรายงานจำนวนนักศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ประจำภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แปด นักศึกษาร้อยละเจ็ดสิบห้าของนักศึกษาที่คาดว่าจะจบในภาคเรียนนั้น เข้าทดสอบการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต มีนักศึกษาจำนวน หก คนที่ได้เข้ารับการสอบ เอ็น เน็ต เข้าสอบ ห้า คน ขาดสอบ หนึ่ง คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ สิบ มีการช่วยเหลือผู้เรียนบันทึกการติดตามของผู้เรียน โดยการเยี่ยมบ้านนักศึกษา สิบเอ็ด มีบัญชีลงเวลาของนักศึกษาและครูผู้สอน สิบสอง มีการรายงานการประเมินคุณธรรมจริยธรรมของนักศึกษา สิบสาม มีบันทึกตรวจรายงานกิจกรรมกปชของนักศึกษา สิบสี่ นักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่นที่ขอความร่วมมืออย่างน้อยสองกิจกรรม เช่น กิจกรรมอบรมภาษาจีนพื้นฐานเพื่อการสื่อสารธุรกิจในชุมชน สิบห้า มีการวิจัยในชั้นเรียน เรื่อง การแก้ปัญหาเศษส่วนโดยใช้แบบฝึกหัด พร้อมทั้งมีการจัดทำรายงานผลงานวิจัยในชั้นเรียน หก มีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน สิบเจ็ด นักศึกษาร้อยละเก้าสิบ มีคุณธรรมจริยธรรมตามค่านิยมและคุณลักษณะที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด เช่น นักศึกษาเข้าร่วมโครงการการอบรมทักษะชีวิต ภัยร้ายของบุหรี่ไฟฟ้า และพัฒนาทักษะด้านการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ การเรียนรู้ยุคดิจิทัล โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมน้อมนำบูชาบูรพคณาจารย์ นำสู่ค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ สิบแปด นักศึกษาร้อยละแปดสิบของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบ มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์สร้างสรรค์ชิ้นงานหรือนวัตกรรม โดยมีการจัดทำรายงาน สิบเก้า ผู้จบการศึกษานำความรู้ไปใช้ โดยมีผู้จบการศึกษาจำนวน ห้า คน ในระดับชั้นม.ปลาย นำความรู้ไปใช้โดยการประกอบอาชีพจำนวน ห้า คน ตัวชี้วัดที่ ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประถมจำนวน สาม คน มัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สิบสี่ คน มัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน ยี่สิบสอง คน รวมทั้งสิ้น สามสิบเก้า คน ตัวชี้วัดที่ หก ร้อยละของผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย หนึ่ง โครงการฝึกทักษะอาชีพ ผลิตภัณฑ์จากเส้นพลาสติก เพื่อสร้างรายได้ หลักสูตร สี่สิบห้า ชั่วโมง ชั้นเรียนวิชาชีพ กลุ่มเป้าหมายจำนวน ห้า คน ผลการดำเนินงานจำนวน หก คน สอง โครงการอบรมทักษะชีวิตด้านการป้องกันโรคไข้เลือดออก และการทำสเปรย์ตะไคร้หอมไล่ยุง กลุ่มเป้าหมายจำนวน สี่ คน ผลการดำเนินงานจำนวน ห้า คน สาม โครงการฝึกอบรมเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การเพาะเห็ดนางฟ้า กลุ่มเป้าหมายจำนวน สาม คน ผลการดำเนินงานจำนวน สี่ คน โครงการการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การส่งเสริมการเลี้ยงและแปรรูปน้ำผึ้งชันโรง กลุ่มเป้าหมายจำนวน สี่ คน ผลการดำเนินงานจำนวน ห้า คน พร้อมทั้งมีการรายงานผลสรุปโครงการทั้งหมด ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย หนึ่ง โครงการฝึกทักษะอาชีพผลิตภัณฑ์เส้นสานพลาสติก เพิ่มโอกาสทางการเรียนรู้ หก คน คิดเป็นร้อยละร้อย สอง โครงการอบรมทักษะชีวิตด้านการป้องกันไข้เลือดออก และการทำสเปรย์ตะไคร้หอมกันยุง เพิ่มโอกาสทางการเรียนรู้ ห้า คน คิดเป็นร้อยละร้อย สาม โครงการฝึกอบรมเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนการเพาะเห็ดนางฟ้า เพิ่มโอกาสทางการเรียนรู้ สี่ คน คิดเป็นร้อยละร้อย สี่ โครงการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพิ่มโอกาสทางการเรียนรู้ ห้า คน คิดเป็นร้อยละร้อย รวมทั้งสิ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย หนึ่ง จำนวนผู้รับบริการกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กศน.ตำบล เป้า สามสิบ คน ผลการดำเนินงาน สามสิบสอง คน สอง จำนวนผู้รับบริการบ้านหนังสือชุมชน เป้า สามร้อยหกสิบ คน ผลการดำเนินงาน สามร้อยหกสิบห้า คน สาม จำนวนผู้รับบริการหน่วยบริการส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ เป้า หกสิบ คน ผลการดำเนินงาน เจ็ดสิบเจ็ด คน มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านที่โรงเรียนวัดเกวียนหัก อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี สี่ อาสาสมัครส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน เป้า สอง คน ผลการดำเนินงาน สอง คน ห้า กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน หน่วยบริการเคลื่อนที่รถโมบาย เป้า ห้าสิบ คน ผลการดำเนินงาน หนึ่งร้อย คน โดยกิจกรรมที่จัดจะมีหนังสือขอความอนุเคราะห์จัดกิจกรรม พร้อมทั้งมีการสรุปรายงานผลการจัดกิจกรรม ตัวชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย กิจกรรมหมุนเวียนหนังสือพิมพ์ นวนิยายหรือหนังสืออื่นๆ จะนำไปหมุนเวียนที่บ้านหนังสือชุมชนหมู่ที่สอง และบ้านหนังสือชุมชนหมู่ที่ห้า กิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้วัดเกวียนหัก ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ได้มีการเข้าร่วมพิธีรับมอบพระราชทาน พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ณ ห้องประชุมสำนักงานเทศบาลตำบลเกวียนหัก ร่วมรณรงค์ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วนหรืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง สำรวจข้อมูลผู้ที่ไม่อยู่ในระบบการศึกษาและไม่จบการศึกษาภาคบังคับ ตามนโยบายเรียนดีมีความสุข ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี ได้มีการรายงานระดับผลความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี เรื่อง การส่งเสริมอาชีพเพื่อการสร้างรายได้จากกระเป๋าเส้นหวายเทียม ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย